ผมได้ iPhone 17 สีขาวมาเครื่องหนึ่งครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ซื้อ แต่เห็นหน้าจอ OLED ที่เป็น 120 Hz โปรโมชั่นแล้วมีเครื่องพอดีก็เลยไปจัดมาเครื่องนึงครับ
ขาวแม่งสวยจริงๆ
ตัวจริงนี่คือสวยมาก ใครสาวกสีขาวผมว่ารอบนี้ถูกใจกันนะครับ มีความมินิมอล มีความกระทัดรัดจับถนัดมือ ขอบด้านข้างจะเป็นสีเงินๆหน่อยนะครับ ผมว่ามันก็ดูหรูหรา และมาพร้อมกับปุ่ม Action Button และ Camera Control ด้วยนะครับ สแกนหน้า Face ID กันไปจ้าในมุมมองเบื้องต้นอ่ะถ้าไม่เทียบเรื่องจอโปรโมชั่น 120 Hz นะ คนใช้ iPhone 14 Pro ลงไปผมว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วล่ะครับ ขนาดตัวเครื่องหน้าจอ 6.3 นิ้วกับ 6.1 นิ้วเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ แบตเตอรี่ความจุใกล้เคียงกัน ต่างกัน3 Gen เดี๋ยวลองดูว่าใช้งานได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ และหน้าจอต้องบอกว่าขอบบางลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยเมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro นะ Dynamic Island ก็มาครับ หลายอย่างเทียบรุ่น Pro มากขึ้น แต่แน่นอนว่าลำโพงอาจจะสู้รุ่น Pro ไม่ได้ แต่หน้าจอผมว่าสวยชัดเท่ารุ่น Pro แล้วนะครับ สิ่งที่โดดเด่นคือน้ำหนักเบานะ ประมาณ 174 กรัมเท่านั้นนะครับในขณะรุ่น Pro ยังประมาณ 2 ขีดหรือ 2 ขีดติดๆอยู่เลยนะครับ ใครหาเครื่องบางเบามินิมอลมีสีขาวลองจัดกันดูครับ iPhone 17
Por tener la esperanza de un mundo sin sufrir y más cumbia mexicana. No me echen la culpa a mí por tener la esperanza de un mundo sin sufrir y más cumbia mexicana.